สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกันอีกแล้วนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล วันนี้วันที่ 20 เดือน 5 นะครับสำหรับเมื่อวานเราวิเคราะห์บอลคู่เบอร์ลี่นะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับก็จบสกอร์ไปลิเวอร์พูลนะครับชนะไป3-0นะครับใครที่ไปเต็งลิเวอร์พูลตามสูตรเมื่อวานนะครับก็รับทรัพย์กันไปนะครับใครไปสูงแรกก็ได้อยู่นะครับส่วนสูงเต็ม ราคา 3.5 ใช่ไหมไม่ถึงนะครับผมนะอีกนิดเดียวครับอีกลูกเดียวเสียดายมากครับสำหรับราคาสูงเต็มนะครับพลาดแค่ราคาเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นเข้าหมดโอเค สำหรับวันนี้นะครับบอลก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับผมก็จะไปวิเคราะห์บอลคู่ เลเช่นะครับพบกับเวเนเซียนะครับใน กันโซเซเลบีนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูคู่นี้กันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเลเช่กันก่อนเลยนะครับว่า5นัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับ เลเช่นะครับทำได้1 2 3 4ทำได้4ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดน้อยมากๆนะครับ โอเคส่วน เวเนเซียนะครับผมนะทำได้1 2 3 4 5 6 7นะครับผมทำได้7ประตูครับ เรียบร้อยครับต่อไปอันดับกับคะแนนนะครับเลเช่นะครับอยู่อันดับ4นะครับคะแนน62นะครับ อันดับ4คะแนน62โอเค ส่วน เวเนเชียนะครับผมอันดับ5คะแนน59นะครับ อันดับ5คะแนน59โอเคเรียบร้อยครับต่อไปราคาต่อรองกับราคาสูงต่ำนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นทางของเลเช่นะครับผมที่เปิดออกมาต่อที่เสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับ2ลูกครึ่งนะครับ ก็เป็นทีมเจ้าบ้านทีมต่อนะครับต่อรอง เสมอควบครึ่งครับผมแล้วก็สูงต่ำนะครับ2ลูกครึ่งครับเรียบร้อยครับกดวิเคราะห์กันเลย สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็บอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 64% นะครับ สูตรแนะนำให้เล่นที่ต่ำนะครับสำหรับวันนี้ส่วนโอกาสชนะนะครับจะไป ทางของทีมเยือนนะครับ เวเนเชียนะครับผมนะมีอยู่ 49% นะครับส่วนเจ้าบ้านเลเช่มีอยู่แค่ 42% นะครับก็ห่างกันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันดีกว่าโอเคครับมาดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับในแมตช์ล่าสุดนะครับก็เป็นเพย์ออฟนะครับเวเนเชียก็สามารถชนะเลเช่ไป1-0นะครับส่วนแมตช์รองลงมานะครับก็ค่อนข้างที่จะไป สูงเลยนะครับก็เป็นทางของเลเช่นะครับชนะไป3-2นะครับ ดูแล้วค่อนข้างที่จะสูสีกันมากนะครับสำหรับคู่นี้นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกสูงด้วยนะครับสูง3ลูกนะครับมี3ลูกด้วยโอเค ภาพรวมก็เป็นทางของเวเนเชียนะครับผมที่มีสถิติที่ดีกว่านะครับผม โอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้เราก็ไม่คิดอะไรมากนะครับก็เล่นตามสูตรกันไปเลยนะครับไปที่ทีมเยือนนะครับ เวเนเชียนะครับผมลองเสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับสำหรับสูงต่ำนะครับผมว่าให้เล่นไปที่ต่ำดีกว่านะครับผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับราคาสูงต่ำนะครับสำหรับวันนี้ โอเคก็เล่นไปที่ทีมเยือนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ต่ำเต็มเวลานะครับใครที่เห็นตรงกันกับผมก็สามารถตามมาได้นะครับใครที่ไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้โปรแกรมตัวนี้หรือว่าแนวทางตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าได้ไปไม่ขาดทุนแน่นอนครับได้ไปไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ